แม่นแต่ว่ามันอยู่เลิกมาอีกเราอยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไป
สะพานพุ่น
อีกรอบนะคะ รอบสองแล้วนะคะ นำทีมโดยพ่อปูแม่ยาน้องเบลนะคะ
แม่
มาจากบ้านหัวหาด
โอ้คืนคืนหมด
เอาข้าวกล่องไปแจกบ้านนาเมยอีกนะคะ ไปช่วยเหลือกัน
น้ำ
น้ำ
บ้านนาเมยบ้าน
ประมาณสามสิบกว่าแพ็ค
ตำบลเหล่าต่างคำอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะ
สี่สิบแพ็คเอาลงบ้านไว้
ข้าวกล่องข้าวขาหมูกับน้ำนะคะ
ห้าสิบแล้วก็เอา ไว้ให้ย้ายนั่นสองให้ไอ้นุชสอง
หนาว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 
หนาว ยายก็หนาว
หนาวบอ
เอ้าคือบ่กินเมิดขนมน่ะ ถ้ามันฉันเอากันโอ้ย
ตอนนี้กำลัง เดินทางไปที่หมู่บ้านที่
บ้านนาเมยบ้านนาเมย
บ้านนาเมย
บ้านนาเมยตำบลเราตังคำบอกเพิ่น
น้ำท่วมอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
บอกเพิ่นมาบ้านนาเมย
นั่งนั่ง ตอนนี้ได้นั่งรถ รถไถครับ นั่งรถไถนะครับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับน้ำลึก
นั่งรถไถไปส่งนะคะ
ไรตกดีๆก็ย่านน้ำ
ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบตอนนี้
ตั้งห้องไปแล้วได้จะถือโทรศัพท์
ย่านให้เราแน่เออ
บ้านนาเมย
ครับผมที่ ที่บ้านนาเมยนะครับ
บ้านนาเมยตำบลเราตังคำเด้อ
บนหล่อต่างคำนะครับ
ท่วมมากมากเลย
ท่วมเยอะมากเลยครับ
ว้าย
บ้านนาเมยอยู่กลางเกาะเด้อตอนนี้
ครับเป็นกลางเกาะครับเป็นอยู่เกาะกลางในระหว่างน้ำสองฝั่งนะครับ
อันนี้ทางไปโรงเรียนนะคะทางไปโรงเรียน
หาคนซอยเหลือกัน
โรงเรียน ไปไม่ได้ครับ
อันนี้สามแยกนาเมยนะคะ ใครมาเห็นบ้านนาเมยก็
เด้ อพี่น้องซอยกันซอยกัน
เจอแบบนี้นะคะ
เอาใจช่วยกันด้วย
เอาใจช่วยกันด้วย นี่เด้อค่ะสามแยกต้นสำสาเด้อค่ะ
มองนี่เลิกเนี่ย
เป็นกำลังใจให้บ้านเมยด้วยนะคะ
โอ้ รัก โอ้ ยเป็นกำลังใจให้บ้านนาเมยนะคะ สู้ๆค่ะ
มากันอยู่เมื่อวานนั่งนั่งคิดว่าเขาจะหาอะไรไปซอยเขาไปเนาะมาเรียกอะไรคนละสิบคนละแล้วแต่ใครสมทบทุนมาช่วยกัน อัน อันครูเขาก็จะเกษียณผมก็ได้ไปน้ำเขาหรอก
อ่าเก็บภาพเก็บภาพค่ะเก็บภาพ
ก็เลยบอกว่าเอ้าคนละเล็ก
เก็บภาพตอนถ่ายตอนอะไรนี่แม่ตอนไปแจกขี่รถไปแจก <laughs> เปียกนะแม่
ครับ
<laughs>
เอาลูกนี้เอามาด้วยลูกเขาเขา
แม่ตัวละ
เจ้ากองไปแจกที่วัดนะคะ วัดบ้านนาเมยนะคะ
วัดจ้าเขาวัด
เอออยู่วัดคนนั่งอยู่วัดเต็มอยู่
รวมกันอยู่ที่วัด
ร่วมอยู่วัดแต่มันไม่ท่วม
โอ้
อ้าว
my god ฟ้าคอยสั้นแล้ว
ข้างท่วมหมด
เอาเขาตรงเนี้ยก่อน
เอาเขาส่งเมียก่อน
ต้องลูกสาวก่อน
เมียนอนกิน <laughs> เมียนอนกิน
นี่มารอบสองแล้ว
เมียนอนรอ
หัวหาด
ผัวบริการเมีย
อันไหนน้ำท่วมเป็นคนบริการยัง
ไปกันเลยค่ะ
เห็นความลำบากเนาะ
มารอบหนึ่งแล้ว อันนี้รอบสองนะคะ
ลำบากกันคิดเก่งมาก
เอามาแจก เอามาแจกนะคะพ่อปูแม่ยาน้องเบลล่านะคะ บ้านโคกสว่างนะคะ ทางนี้ก็ลึกไปไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเพิ่นอยากได้เข่าบ่เอาเข่าให้แน่สัตจอดจอดจอด
ครับจอดครับจอดกันครับจอดกันครับจอดครับจอดครับจอดกันครับจอดกันครับเบรก
จอดเลยค่ะ
จอดเอาเข่าให้เพิ่นก่อน
เบรกเบรกเบรก เบรกครับเบรกครับ
คนอยากได้เขาเอง
เย่
เออเอาให้เพิ่นแน่ผู้เพิ่นบ่ได้ไปน่ะบางคนเพิ่นบ่
ไอ้นั่นด้วย
มาครับมาเลย
เอา
เมียเมีย
มีมีจากคนเออนั่นน่ะเออนั่น
ละ ลูกไอ้ผู้
เอา
เออกี่คนกี่คน
ซอย
มีจากคน
ไปวัดคุณบอกสิไปน้ำ
ไปไหนก็เอาเขาอะ
ไปน้ำบ่ครับ
ไปนะ
เออไปนึกว่ามันมาเอาเขา
อ๋อไปด้วยจะไปด้วย
ไปนะไปนะ
เอานี่เด้เพิ่นได้แล้วบ่บ่ให้เพิ่นบ่เพิ่นไปแล้วบ่
เอาไปเอา นะ ไปเด้อมามาไปเอาวัด
อย่าโยกอย่าโยก
เราสอง
อย่ายกอย่า
คือบ่ให้เจ้าเจ้ารถนี่
อู้หัวใจเต้นแบบเพียงเลย
ปวดหัวเจ้าของก็ โทรศัพท์ไปให้
โทรศัพท์นะ
พอเออเอาเอาเอาพี่จับเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอานี่เอาอันนี้นี่เอาบ่นี่
หมอหานะคะ
น้ำเฮียสิ
โอ้เด็กนะคะเด็กเด็กโรงเรียนนาเมยนะคะโรงเรียนนาเมย
แล้วแม่แล้วแม่ล่ะ
ฝนตกนะคะฝนตก ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย
เรียนเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
โรงเรียนบ้านนาเมยนะคะ
โรงเรียนนะคะโรงเรียนเด้อบ้านนาเมย
โอ้เด็กคือได้ข้าวกล่อง มาเอาอยู่วัดอีกเมนู
ครับนะครับกำลังน้ำท่วมนะครับดูดูครับสภาพน้ำท่วมนะครับ
บ้านนาเมย
ความลำบากเข้าไป
โรงเรียนความลำบากเข้าไป
โรงเรียนบ้านนาเมยนะครับ
เข้าไปถึงครับกำลังสิเข้าไปแจกเขากล้องเพิ่น
ที่วัดบ้านนาเมยนะคะ
ให้ ให้ให้เป็นภาพนิ่งไปบ่ ครับครับเดี๋ยวหน้าให้เป็นภาพนิ่งตอนนี้กำลังลำบากอะไรอยู่ทั้งรถไถนี่ ตลอนตลอนอยู่นี่พูดด้วยนี่มา
เข้าวัดแล้วเขา
ยืนดีๆแล้วน่ะ
แล้วจะหงายท้องไปปึ้ง
ครับครับ เนี่ย ของจะมาเนี่ยประมาณสี่สิบ ประมาณประมาณห้าตันน่ะ
โรงเรียนบ้านนาเมยนะ
ประมาณห้าตันจะมาน่ะของจะมาเนี่ย
เออมาแจกบ้านนาเมยนำเด้อ
เอ๊ะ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 
ฮะ
เอาบ้านโค
ครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวหน้าให้เป็นภาพนิ่ง ครับผม บ้านนาเมยครับ
บ้านเพิ่นอยู่กลางคลอง
ครับครับครับ
บ้านนาเมยนะคะถึงบ้านนาเมยแล้วค่ะ
กรมปศุสัตว์
รอเอา
ครับครับครับ
กรม
ของ
ครับ
ปศุสัตว์ได้อย่างน้อยนี่
แจกนะคะ
ครับ
ข้าวกล่อง
ขอบคุณสำนักงานทุก
นึกว่าเอาทั้ง
ที่นะคะที่มาส่งนะคะมาร่วมด้วยช่วยกัน
น้ำมาแจกคนมาแจกคนมา อ่ามีหัวอาหารน้ำมาสั่นคนมา
มาบริจาคของ
อ่ายินดีต้อนรับคณะกรมปศุสัตว์นะคะท่านผู้
ทุกทีมงาน มาเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ได้รวยสุขภาพแข็งแรงสุขสมหวังทุกคนนะคะ
ด่านกักกันสัตว์หนองคาย
เอา
อาบานข้างล่างก่อน
นั่นละแม่บอกให้ใส่อันนี้บ่ใส่น่ะคือบ่ใส่อันนี้ใส่บ่นี่ ใส่ไหม
อ่าอาบานข้างล่างก็ได้
เออนั่นแหละถือไปช่วยตานะ
กรมปศุสัตว์ด่านกักกันสัตว์เนาะ กักกันสัตว์จังหวัดหนองคายนะคะ
จะเฝ้าจะเฝ้าถอยไป
ฮะ อ๋อ
เออเอาไปตรงนั้นน่ะ
จ้าจ้า
เอา
เอาลง
หมู่บ้านนาเมยนะคะ น้ำนะคะ น้ำกับข้าว
แม่ลูก
ชึบ เอาเอาเปียกแล้ว ไปหนูมา เร็วๆเดินเดินเดิน ไปเดินเดินเดิน
เฮ็ดอีหยังนี่ขยะบ่ลูก
ถุงเสื้อเสื้ออัน เอียงผ้าผ้า ชึบชึบ
ไอ้ยา รีบรีบรีบนะ
น้องอันพ่อปู่น้องเบล น้องหมูจ๊ะ มาน้ำกัน ยายนั่ง
ขนาดไปยากมายากอ่ะน้ำใจเนาะน้ำใจที่หลั่งไหลสู่ สู่ไทยบ้านเฮาค่ะอันอันได้วัดยิ่งใหญ่ทอน้ำใจ เอ่อ คุณหมอ
มา
พิสดารเนาะ
ใช่
เอาวางไว้นั่นแหละอัน
อะไรพอแล้ว
ขณะคณะอ่า
ลำบากเนาะไอ้ฝนกระตกบัดนี้
ด่าน ด่านกักกันสัตว์หนองคายมื่อนี้เพิ่นมีข้าวกล่องมาแจกยังไม่มีแต่ข้าวกล่องมีน้ำมีอาหารมีอาหารด้วยนะคะค่ะ
ชึบ หลายหน่วยงานนะคะมาช่วย
อาหารโอ้ยพอดีเลยแมวกับบริกินอาหาร พ่อ
ขาดอาหารเลยวะ
พ่อแมวกับหมานี่แมวนี่พอเห็นอยู่แต่ว่าหมานี่ไม่ได้เห็นเลยเจ้าของ
มานี่หลีกทางเพิ่น
ค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อเป็นการ ยินดีต้อนรับขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรม การกักกันสัตว์จังหวัดหนองคายนำทีมโดยคุณหมอ อภิ อภิสดาอภิสดากระจ่างมนตรีนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะ ด่านกักกันสัตว์หนองคายด้วยนะคะค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ อ่า ดังๆดังๆให้สมห้องค่ะ ค่ะแล้วก็คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านมาเดือมามาพี่เอ็นมาพี่ อ่า
โอ้วันนี้เอาคักเอาแน่อย่างนี้ไว้เบิดมือเบิดมือ ผมเบิดมือเลยนะฝนนะ
ค่ะนำทีมโดยคุณแม่ผู้ใหญ่บ้านบ้านเดือหมู่ที่สองนะคะค่ะคุณแม่วิษณุประกายะค่ะเพิ่นนำทีม
บ่คนละเจ้านี่คนละเจ้า
มาขั้นบอมีผู้นำทางเพิ่นกับบรู้ว่าบ้านนาเมยอยู่หม่องไหนเนาะค่ะค่ะขอให้ท่านนะคะขอเรียนเชิญคุณหมอพูดพบปะกับประชาชนหน่อยค่ะเชิญค่ะ
ให้บัดนี้ให้พ่อปูน้องเบลได้เป็นคนไปเว้าแล้วแล้วเว้าดีเลยนะ
ค่ะก็วันนี้นะคะทีมงานจากด่านกักกันสัตว์หนองคายนะคะแล้วก็คุณแม่ผู้ใหญ่บ้านจากบ้านเดือนะคะ
แล้วรู้จักเว้า แล้วถ่าย
ก็จะนำของมามอบให้มีทั้งเป็นอาหารเอ่อที่ปรุงสุกเสร็จแล้วนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆหมู่บ้านนาเมยทุกท่านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นน้ำดื่มแล้วก็อาหารเม็ดสำหรับสุนัขแล้วก็แมวนะคะ เอ่อ น้ำดื่มทั้งหมดจะจำนวนทั้งหมดสี่สิบแพ็คนะคะ ค่ะ ข้าวกล่องทั้งหมดร้อยสองกล่องค่ะ ค่ะ แล้วก็อาหารเม็ด จำนวนสองกระสอบของสุนัขและแมวนะคะ ค่ะ ก็ในส่วนของพี่ๆน้องๆนะคะ
มาบ่ทันเขาผ่านเนาะบางคัน
เอา
ถ้าเกิดได้รับความเดือดร้อนในส่วนของ
ก็เสียวไปป้อนลูกสาวก็มา
บ่มาอันนั่นเนาะว่าหันหาซอกอีบ่มีผู้ใดย่างแต่ว่าหักอันบ้านอันป้าอันป้าเวียงเราได้อยู่เราอยู่น่ะ
เอ่อ อาหารสัตว์หรือว่าอาหารเม็ดนะคะ ก็สามารถ ประสานแจ้งเข้าไปได้ที่สำนักปศุสัตว์จังหวัดหนองคายได้เลยนะคะ
ป้าเวียงเราได้เอาอยู่เราเห็นน่ะ
หรือว่าถ้าจะลงในเพจไทยหนองคายก็ได้ค่ะ เพราะว่าในส่วนนี้บางที เอ่อบางชุมชนนะคะคือเราไม่รู้นะว่า
มาบ่ทันเขาผัดว่าซั่น
มีน้ำท่วมอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้เข้ามาตอนนี้ก็พอจะเริ่มทราบข่าวแล้วว่ามีน้ำท่วมก็จะแบบทยอยนำความช่วยเหลือเข้ามาช่วยพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม ชาวบ้านนาเมยนะคะ ฝนก็ตกนะคะลำบากมาก
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะค่ะกับผู้ใดเดือดร้อนกับคือตามท่านคุณหมอแจ้งว่า
ตบมือหน่อยค่ะตบมือหน่อย
ให้ไปแจ้งอะไรแน่ตามขั้นตอนแต่ว่าที่แน่ๆเมื่อนี้เขามีอาหารบ่มีแต่อาหารคนมีอาหารสัตว์ด้วยสัตว์อาหารแมวค่ะอาหารแมวแล้วก็ให้ทุกคน ค่ะ มัน
ฝนก็ตกอยู่เบิดมื้อสิให้รดจั่งใดเนาะน้ำเนาะ
อ่ะเดี๋ยว ทีมงาน โรตารี่ ร่วมกับ คุณากร คุณากร ก่อสร้าง
ทีมงานคุณากรก่อสร้างบ่
แปดสิบกล่อง น้ำ น้ำสิบ ค่ะอ่าขอให้เดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นกันนั่งนั่งรอก่อนนะคะอ่าก็จะรับมอบเป็นชุดๆไปสิ่งอ่า ค่ะ อ่ายังยังอ่าอัน อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกให้ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวรับมอบก่อนเอาถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่า ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะคะค่ะขอขอบคุณอ่าทีมงานบ้านหัวหาดทีมงานโรตารี่หนองคายร่วมกับธนากรก่อสร้างค่าแปดสิบกล่องน้ำสามสิบแพ็คนะคะ
ให้เพื่อนเนี่ยยาย เฟซไปถ่ายรูปให้เพื่อนหน่อยอาสั้นถือไว้
ขอขอบคุณทุกท่านที่ทานน้ำใจหลั่งไหลสู่ชาวบ้านเราขอเสียงปรบมือขอบคุณทีมงานโรตารี่เมืองหนองคายด้วยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
เออแม่นไปถ่ายให้เรา อ่า
ค่ะ ค่ะอ่าขอเชิญอ่าผู้ช่วยผู้ช่วยมาทางนี้หน่อยอย่าเพิ่งก็ได้เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งแจกแต่ว่าต้องแจกให้ทุกคนวันนี้ถึงแน่นอนค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะอ่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจตอบแทนไม่มีอะไรตอบแทนก็มีแต่เสียงปรบมือสมกับที่ อ่าท่านนำอาหารมาให้เราสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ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 
ตายแล้วบ่ ปะ
เจ้าคือว่าไปถ่ายภาพบางอย่างนี่ ตอนเพิ่นมอบ
เป็นหยังดอก
เมื่อกี้มันก็มาขึ้นไปเรียกหายเฟซมาเห็นไหม เดี๋ยวคันไหนออกเนาะ
ไปยัง
มามารอบไม่แล้วด้วยนี่ มารอบสองแล้วด้วยนี่
ค่ะ
อันนี้พ่อปูไอเบลมาน่ะพ่อปูไอเบลกับยาไอเบล หลานยายเต้ยนะ ไป
อ๋อรับเอง ไปใกล้ๆดิ
อ้าวทำไมไม่ไอเข่าห่มนี่ ชื่ออึ๊บอ้าย
มันที่ไม่ได้แกเองนี่หรอกแต่นี่มันต้องได้ตีกลับไป
เฝ้าซะบ่
ครับเพื่อจะเอาอีกหนองคายอีกสองร้อยมา
ใช่สองร้อยกล่องน่ะ
ไปเอามาอีกบ่นี่
ผมลง มาลงไอ้หนองหาด
เอาไปบงไม้
โอ้ไปลงมองไหม
เออไป
กลับแล้วนะคะ ทีนี้กลับแล้ว
เมื่อวานเนี่ยวะ มากับไผ
เมโมสมามา
เหรอ โมเห็นมันแวะเลยน่ะ เธอไทยอ่ะลงน้ำมันน้ำเมยแล้ว ไปนะแม่หมอชวนหลาน
ต่อไปจะไปบ้านใดก่อนนะ
หัวหาดจ้ะ
บ้านหัวหาดมันบ่
บ้านเจ้าของ
ที่ว่าไปอันแจกนี่แมันบ่จะไปบ้านหัวหาดบ่ปะนี่ หัวหาดกันท่วมหลายแมันบ่ ท่วมบ้านคือกัน
ทางหน้า
หัวหาดน้ำแกงมันถ่วมหน้า
น้ำแกงถ่วมหน้า
อ๋อมันท่วมนะอะไรเนาะ
บ้านบัดนี้บ้านเขาเจ้าอยู่โซนนั่นก็หลายหลังบัดนี้
อืม
โอ้ขากลับกลับเยอะจังเลยเอาตัวเล็กๆ
ได้ของแล้วบ่ล่ะ
มีเพื่อนเยอะ
พากันกลับได้ของแล้วยังล่ะ ได้ของแจกน้ำเพลินแล้วบ่
ได้ของแล้วบ่
ได้เขาได้นั้นแล้วบ่
จังหวัดหนองคาย
เอา
ได้นำอาหาร
เอา
เพิ่นอยากเมื่อก่อนดิ
อยากนอน
น้ำแล้วก็
อยู่ดีๆนะครับ
โมแมนมากก็แจกเลยแหมไม่ต้องทานมาร่วมหลายๆดอกกันไหนมากก็แจกเลย
แมว ว่าผู้นำทีมได้แม่ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเมื่อหนาเดี๋ยวเจ้าภาพจะแจก
ด้วยคนละครึ่งสอง
เดี๋ยวมาหนาเดี๋ยวผมจะแจกเองมาเที่ยวหนาเดี๋ยวผมแจกเลย
บ่แม่นคันว่างนี่เอามานี่เป็นหลังเป็นหลังไปเลยคันแม่นนั่นนี่ หลังนี้มีเท่าไหร่เอาแจก
เอามาเมื่อกี้นี่ก็แจกตามทางมา
บ่แม่น บ่แม่นเพิ่นมาอยู่ที่หมดพวกนี้นะเขาก็ต้องมาที่
วันนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะก็เสร็จ
ผมบอกว่าพี่ผมก็แจกมาน้ำข้างแจกมาบอกไหนคนนั้นผมก็แจก
อันนี้ก็แจกน้ำทางแจก
กลับไปเลยค่ะ
แต่ว่าเพิ่นอยู่แน่บ่อยู่แน่ได้ปะเนี่ย นี่
โอ้เด็กน้อยขี่เรือเล่นแล้วบัดนี้เรือลำใหญ่แท้
อันนี้เขาบังคับเอาเนี่ยถ้าเขาก็เอาซ้ำ หมู่เขายังมาตั้งแต่มันมาเรื่อยๆอยู่เรา ในวันที่สิบสี่เนาะมื้อนี้เท่าไหร่ละ
อืม
สิบเก้าบ่
มื้อนี้วันที่
ยี่สิบแล้วบ่
ยี่สิบ
มื้อนี้ก็ยังมาอีกอยู่ว่าน้ำแม่เจ้าน่ะ
มาตลอด ไปไหนเราก็ไปด้วยกัน ไงเพื่อเป็นสาวเราค่อยสิมาเห็นบัดนี้ วันอันพุละ
เลี้ยงเอาไว้
ขึ้นขึ้นหมอหนึงนี่บ่ตามก้นแม่ละบัดนี้
แม่นี่เต้บ่บ่จักเทื่อนี่
เอาเอาจังไดเบิ่งเจ้าที่ดูนี่
บ่เจ้าที่แห้งบ่
เจ้าที่แฮงตัวน่ะ
อยู่นี่แหละอยู่ของโสดอยู่แหละบ่ต้องเอาไปหรอก
<laughs> เว้ากับผู้ใดก็บ่ได้เด้อ
บ่พี่มันบ่ตา
ผู้ใด
โอ้ยออกออกนี่น่ะออกนี่น่ะ
<laughs> ผู้ใดเว้าอีหยังนำบ่ได้เด้อเด้อผู้บ่าว
เดี๋ยวก่อนก็ได้ยินเพราะว่ามาบ้านนาเมยน้ำท่วมก็ได้ยินยายเดี๋ยวโทรศัพท์
แม่กับลูกเป็นสาวซ่า
ทางเขาก็จะโทรศัพท์ยายก็ได้ยินเลยพออยู่รถแท็ก
ไปลงหมองเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหอดบ้านโทรกลับได้ยาย
เบสขยับไปมุมๆหน่อย
อีแตนว่า
อ่า
ผมก็หาเอานี่มา ว่าผมก็เอาละ